ยาว 135 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างอยู่ที่ 48 เซนติเมตรครับ ตัวเครื่องหลังประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ มีโลโก้ F50 มีโลโก้ fitex นะครับ วัสดุ มองตรงที่พักเท้าน่าจะเป็นพลาสติก แข็ง ผิววาวๆ ดูแข็งแรงดีครับ เขย่าแล้วก็ขยับได้นิดหน่อย สายพานก็ กว้างยาวดีครับ ส่วนที่ตัวคอนโซล ก็จะมีปุ่ม Start Stop แล้วก็ตัวนี้ตัว Safety มีปุ่มความชัน 2 4 6 8 10 นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นปุ่มเร่งความเร็ว มีปุ่มลัดก็ 3 5 7 9 12 ถือว่าจะเพิ่มด้วยตัวเอง ทีละ 1 จุดก็กดตรงนี้ครับ มีปุ่ม เร่งเสียงลำโพง ลำโพงก็จะอยู่ตรงนี้ 2 ตัวครับ แต่เสียงบอกเลยว่า พอฟังได้ไม่ดีหรอก ตรงนี้เป็นช่อง USB เสียบชาร์จไม่ได้นะครับ อันนี้ห้อง AUX เอาไว้เสียบเอา MP3 เอาเสียงเข้า ออกลำโพงนะครับ ตัวที่แขนจับ ก็ฝั่งทางซ้ายนี่ก็จะมี นี่อันนี้ตัววัดชีพจรวัดหัวใจ มีปุ่มบวกลบความชันให้ตรงมือจับ ฝั่งขวาก็ วัดหัวใจเหมือนข้างซ้ายครับ แต่ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่ม บวกลบความเร็วครับ ลองกดแล้วดูก็ ถามว่าแข็งแรงไหมมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงแต่มันกดได้ มันดูป๊อกแป๊กไปหน่อยแต่มันกดได้ วัสดุ ตรงที่จับนี่ก็จะเหมือนจะหุ้มด้วยแบบ ฟองน้ำหรือยางอะไรนุ่มๆหน่อย ส่วนตรงนี้ เป็นพลาสติก ฉีกขึ้นรูปแข็งๆมันๆวาวๆแต่แบบ ดูแข็งแรงนะ แต่ดูไม่แพง แต่โดยรวมมันก็โอเคมันดูแข็งแรงไม่น่าจะแตกหรือหักง่าย เหล็กอันนี้ก็เป็นเหล็ก โป่ง พ่นสี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ครอบพวกมอเตอร์ อะไรต่างๆอย่างนี้เนี่ยตรงนี้มันจะยื่นเข้ามา ตรงนี้มันจะเว้าแล้วแต่ว่ามันก็ยังเว้า มันจะเว้าถึงประมาณแถวๆเนี้ย มันยังเดินช้าๆมันจะแอบโดนตรงเนี้ยปึ๊ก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 เนี้ย ถ้าจะไม่ให้โดนก็ต้องเถิบมาวิ่งประมาณแถวๆนี้ ก็สบายเพราะว่ามันยังเหลือพื้นที่เยอะเพราะลู่มันยาว เดี๋ยวลองยกให้ดูใต้ท้องว่ามีอะไร ก็มีตัว ใต้ ก็จะมีโช้คเนี่ย รับแรงกระแทก2ตัวซ้ายขวาสีเหลืองๆ ตรงแกนนี่ก็จะเป็นแกนของปรับ ให้มันชันขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวขาตั้งปกติเหมือนทั่วไปรุ่นไหนก็ต้องมีอ่ะ ถ้าไม่มีมันก็พับไม่ได้ เอาขึ้นไม่ได้เอาลงก็ผลักเบาๆตรงนี้ แล้วมันก็จะเอาลงมาค่อยๆลงแบบช้าๆ บางทีก็รู้สึกว่ามันช้าไปเปล่า ลงช้าขนาดนี้ก็ได้ อันนี้คือก้อนยางที่รองไว้ เพื่อให้ลู่วิ่งมันแบบไม่ชันเกินไปวิ่งแล้วไม่เหนื่อย อุ้ย <laughs> โอเค อันนี้ก็ส่วน ข้างหลังก็มีช่องหยอดน้ำมัน นี่ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่อง อันนี้น่าจะเป็นฟิวส์ การไฟเกินไฟอะไรได้ตัดก่อน มอเตอร์ได้ไม่พังไม่ช็อต นี่ช่อง ฝั่งนี้ก็จะมีบอกโมเดลของเครื่อง บอกว่าแรงม้าเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ ข้างในผมไม่เปิดแล้วนะ มีเพื่อนๆเปิดให้ดูแล้ว ขี้เกียจหาน็อต โดยรวมๆก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากรู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่า ไม่รู้จะไปดูที่ไหน ก็ถ่ายให้ดูแล้วกัน ร้อน เนี่ยหน้าจอก็จะเป็น จอแบบนี้ครับ สีสันคมชัดดีนะ ถ้าเทียบกับรูปเก่าผม สีมันจะ จืดๆกว่านี้ แล้วก็ เนี่ยอันนี้มองเนี่ย สังเกตเนี่ยมองมุมไหน มันก็ชัดตลอด ไอ้รุ่นเก่าของผมที่ใช้อยู่ 6-7 ปีที่แล้วมันจะเป็นบางมุมก็มองไม่เห็น บางมุมก็มองเห็น นี่อันนี้มองเห็นตลอด ก็จะมีบอกระยะทางบอก เวลา อันนี้บอกคลื่นหัวใจจะก็สลับกับความชันตรงนี้ ส่วนตรงระยะทางนี่ จะสลับโชว์ กับตัวแคลอรี่เวลาวิ่ง เวลาเปลี่ยน speed ตรงนี้มันก็จะออกเลยตึ๊ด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 เวลาเรากดแบบข้ามจาก20สมมติเรากดมา20จะลงมาที่3มันไม่ใช่20ลดลงมา3แบบเลยอ่ะ มันจะค่อยๆแบบลดทีละนิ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 ดคือต้องวิ่งชะลออ่ะ ถ้าใครเหนื่อยมากวิ่งชะลอไม่ไหวก็ต้องโดดเกาะเอา มันจะลด speed ช้าหน่อยรู้สึกถ้าเทียบกับที่เคยวิ่งคือมันลดเร็วกว่านี้ลดพวบๆอ่ะอันนี้มันจะค่อยๆลดทีละนิด กว่าจะลดถ้าเหนื่อยจัดก็คือไม่ไหวอ่ะรอไม่ไหวต้องโดดก่อน ก็มานี่อ๋อลืม อันนี้ก็จะเป็นที่วางของ ก็คือถ้าแบบเดิมๆของมันเนี่ย วางขวดน้ำอ่ะ เวลาวิ่งมันสั่นๆจะไหลๆๆอาจจะตกมาได้ ผมก็เลยเอาซิลิโคนเหนียวๆมาแปะไว้แล้วพอเอาขวดน้ำวางปุ๊บคราวนี้มันก็ไม่ไหลแล้ว ส่วนตรงเนี้ยผมก็ติดไว้อีกอันนึง หาซื้อง่าย เอามาเวลามือถือก็มาแปะไว้ตรงนี้ก็ไม่เลื่อนไม่หล่นไม่อะไร สะดวกดีครับ ลู่วิ่งก็ใหญ่นะ ใหญ่โตนะถ้าเทียบกับราคาประมาณ 15,000 16,000 นี่ถือว่ามันใหญ่นะ ใหญ่มากแล้วก็ วิ่งได้ตั้ง20 speed ความชัน 20% ก็ชันอะถือว่าชันเลยแหละ ชันจนต้องหายางมาลองมันชันเกิน โดยรวมก็โอเคนะถ้าเทียบกับราคาแค่นี้ คุ้มเงินอยู่ที่จะซื้อ นี่พวกเครื่องที่แบบบางแบรนด์ดังๆขายอยู่ 20,000 19,000 20,000 ต้นๆยังวิ่งได้แค่16 speed ก็มีหรือแบบ แรงม้าต่ำๆลู่วิ่งดูก๋องแก๋งกว่าแคบกว่าสั้นกว่า ถือนี้ถือว่าคุ้มครับ ดูพูดอะไรเนี่ยไม่เคยถ่ายวิดีโอให้ดู ก็ดูมันก็โอเคอะแต่ว่ามัน อย่างนี้นะกดให้ดู มันไม่แน่น แต่ว่ามันก็กดได้ ไม่ดูแข็งแรงแต่ว่ามันน่าจะไม่พังง่ายนะ ถ้าเทียบกับไอ้ลู่ที่ใช้อยู่ 6-7 ปี มันก็ประมาณนี้เหมือนกัน แต่กดไปเรื่อยๆมันเคยหักครั้งหนึ่งก็เอากาวทาแต่นี้มันน่าจะยังไม่หักหรอกเพราะมัน ยังใหม่อยู่แต่อนาคตก็อาจจะหักได้ พอเรากดบ่อยๆ อ๋อ ส่วนปุ่มตรงนี้ ผมเคยเห็น บางรุ่นมันจะเรืองแสงได้ แต่รุ่นนี้ไม่มีแสง คือจะเป็นแบบเนี้ยถ้ากับมันมืดก็มืดไปเลยแต่ไม่จำเป็นหรอกเราไม่ได้ปิดไฟวิ่งอยู่แล้วเราเปิดไฟวิ่งตลอดใครจะปิดไฟวิ่ง ไม่จำเป็นหรอกตรงนี้ แต่ถ้าเกิดมีมันก็สวยดี ดูแพงๆดีดูเหมือนแบบ ฟ้าเรืองแสงนี่มันไม่เรืองแสงอ๋อแล้วก็ ตรงปุ่ม stop เนี่ยถ้าเรากดค้างไว้ มันก็จะ ดับให้ ถ้าเราแค่กดทีนึงก็กลายเป็นปลุกขึ้นมา ถ้าใครขี้เกียจจะเอื้อมมือไปปิดสวิตช์ข้างล่างก็ กดแค่ตรงนี้ไปก่อน ไม่ต้องอะไร ขยันก็ค่อยลงไปปิด หรือเลิกใช้จริงๆค่อยลงไปปิด ก็ตามนี้ครับ สองช่องนี้ก็ตื้นๆ ใส่มือถือก็ไม่ได้อะ ตั้งมันก็จะตก ไม่รู้ไปใส่อะไร น่าจะไว้ใส่อะไร หนังยางเหรอ เอาไว้รัดผมเหรอ หรือใส่ลูกอมเหรอ ไว้อมให้ติดคอเวลาวิ่งเหรอ ก็ไม่รู้ทำมาทำไม ใส่อะไรไม่ได้ ธรรมดาตรงนี้น่าจะแบบ ทำที่แบบเป็นไม้ฉากสามเหลี่ยมอะไรยื่นมาหน่อย ให้แบบเวลาเอาของวางตรงนี้ปึ้งชนมันก็ได้อยู่ได้ ดีกว่าปล่อยไว้เปล่าประโยชน์แบบนี้ ลำโพงก็ ฟังได้ เหมือนวิทยุธานินสมัยก่อนใส่ถ่านตากบ สองก้อน เสียงงั้นเลย ไม่ได้เพราะเลย ก็จริงๆก็ ถ้าลำโพงออกเสียงดังแค่นี้ประมาณนี้ก็เปิดในมือถือฟังเลยก็ได้ไม่ต้องเสียบสาย AUX อะเพราะว่ามันไม่ได้เพราะหรือไม่ได้ดังอะไร มากมาย เนาะ ก็มันก็มีอะมีแต่มันมีไม่สุด ขอแบบมันมีนะแต่มันมีไม่สุดเท่าไหร่แต่ว่า ก็เทียบกับคุณภาพที่ได้มาหรือสเปคที่มันให้มาก็คุ้มราคาอยู่ อย่าไปซีเรียสเลยมาก ถ้าอยากจะได้แบบดีจัดๆเลยก็ เอาเกรดฟิตเนสนะ สตาร์ทที่ก็ประมาณ 40,000 45,000 ประมาณนั้น หรือ 30,000 ปลายๆที่มันลดราคาหน่อย แต่นี่มันประมาณแค่หมื่นกลางๆ ก็สมราคาครับ มันก็ถือว่ามันก็เกินที่แบบ ที่คาดไว้นะ ตอนแรกก็คิดว่ามันราคานี้ ประมาณนี้ มันน่าจะได้ เล็กแล้วก็แย่กว่านี้แล้วก็แรงน้อยกว่านี้ แต่นี่ถือว่าโอเคอยู่ แรงดีอยู่ ถ้าเทียบกับเนี่ยนี่ถอดแล้ว กองไว้มันได้ไม่เกะกะ เครื่องนี้ซื้อมาประมาณ 30,000 กว่ามั้ง แต่มันก็ 6-7 ปีที่แล้ว ถ้า 6-7 ปีที่แล้ว 30,000 กว่า มันก็เกือบแสนเนาะ ถ้าเทียบอะ อันนี้แคบกว่า สั้นกว่า ดูแน่นน้อยกว่า แต่ว่า มันเป็นแบรนด์ดังสมัยก่อนเนาะ สมัยนี้ก็ยังดังอยู่อะ North Fitness ถ้าเทียบราคาเนี่ย อันนี้ 30,000 อันนี้ 15,000 ในสมัยนี้นะ สมัยก็คือห่างกันตั้ง 6-7 ปี ราคาก็หาร2 ยังขายได้ ไม่รู้ว่า กำไรลูกมันขนาดไหน 6-7 ปีที่แล้ว รุ่นนี้ 30,000 ปัจจุบันรุ่นนี้ 15,000 16,000 ก็น่าคิดอยู่ครับ จบเพียงแค่นี้แล้วกัน พูดไปก็ หาว่าขี้โม้อีก ผมเป็นคนพูดน้อยนะ <laughs>